Penbrandname.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ศูนย์รวมข้อมูลนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับปากกานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ก็มีตัวอย่าง ปากกาแบรนด์เนมมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับรุ่นวันนี้จะเป็นตัวแบรนด์ Parker นะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะตัวอย่างกันนะคะ ก็ขอฝากเพจปากกาแบรนด์เนมกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนในช่อง YouTube นะคะ penbrandname นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่ทางทีมงานเรารวบรวมนำมาฝากกันนะคะ ก็สำหรับปากกา Parker วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขานะคะ คือตัวปากกา Parker Sonnet 17 Matte Blue นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นปากกาหมึกซึมปากคอแร้งนะคะ เป็นหมึกซึมแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงตัวที่ปากปากกานะคะ ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็ขนาดนะคะสำหรับตัวหัวปากกานะคะ จะเป็นขนาด M นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวโลหะนะคะ แล้วก็เคลือบด้วยสี matte blue นะคะ เราสามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ เวลาที่เรายิงชื่อลงไปนะคะ ก็จะแกะเนื้อออกมาเป็นสีออกเงินๆแบบนี้นะคะ เข้ากันกับตัวสีแหนบของเขานะคะ ตรงวงแหวนนะคะ รุ่นใหม่นะคะ จะเป็นวงแหวน 3 วงแบบนี้มีคำว่า Parker นะคะ หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า France นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ มาพร้อมกล่อง VIP นะคะ สีทองนะคะ รุ่นตัวนี้นะคะ หมึกซึมนะคะสำหรับตัว Parker เขาก็จะแถมตัวลูกสูบให้นะคะสำหรับลูกสูบนะคะ ก็เนี่ยเราสามารถที่จะดูดหมึกได้นะคะ ตรงนี้นะคะของ Parker นะคะสำหรับตัวน้ำหมึกนะคะในการใช้นะคะ มีทั้งให้เลือกทั้งเป็นแบบขวดนะคะ เราก็สามารถสูบหมึกนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกเป็นตัวหลอดสำเร็จนะคะ แบบนี้นะคะ Refill Recharge นะคะ เป็นหลอดสำเร็จ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวลูกสูบนะคะ ก็สามารถดึงออกได้นะคะ เราก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็ในแพ็กเกจนะคะ ปกติแล้วตัวหลอดสูบเขาจะให้มา 5 ชิ้นนะคะ 5 หลอดนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะในช็อปปากกา Parker นะคะ แล้วก็ตามร้านค้าออนไลน์นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นด้ามใหม่ก็จะไม่ได้ลองสูบหมึกให้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของขนาดตัวด้ามกันนะคะ ความยาวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ความยาวตัวด้ามรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ ตรงนี้นะคะ 13.21 นะคะเซนติเมตรนะคะสำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักของปากกานะคะ โอเค น้ำหนักของปากการุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 25.14 กรัมนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบพวกปากกาหัวปากคอแร้งนะคะ สีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นสี matte blue นะคะของ Parker นะคะ คลิปวันนี้นะคะสำหรับรุ่นปากกา Parker Sonnet 17 นะคะ Matte Blue FP นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีคำถามนะคะแล้วก็ต้องการให้เราทำรุ่นไหนนะคะ สามารถเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ